ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอนอกเรื่องงัวจักหน่อยครับพี่น้องครับว่านที่ลงขายรถไปเป็นรถผมเองก็มี FC ต่อมาหลายครับว่ารอดแสนได้บ่ เอาชิมนี้ผมสิรอดให้ครับพี่น้องครับมองขายเลยครับพี่น้องครับเอาไป90,000 บาทครับสภาพพร้อมใส่งานครับเอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังครับไปเติมน้ำมัน ครับได้เลยครับ ภาษีบ่ขาด ยาเย็นช่วงล่างดียางดีครับพี่น้องครับสตาร์ทติดง่ายครับเนี่ยเช้า ถ้าผู้ใดเคยใส่รถรุ่นนี้ก็สิรู้จักว่าถ้าบ่เฮ็ดถึกส่วนยามมื้อเช้าสิสตาร์ทติดยากครับพี่น้องครับ อันนี้เดี๋ยวผมสิสตาร์ทให้มึงครับพี่น้องครับรีวิวเห็นชัดๆนะครับ ไป90,000 บาทครับเล่มพร้อมโอนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เครื่องก็มีตัว สิ้นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้คือครับที่ว่าซิมไปเปลี่ยนเอาพ่อ500ครับเอาไปเปลี่ยนเอาครับพี่น้องครับนอกนั้น หายห่วงครับพี่น้องครับ ได้ชาร์จ โทษทีนะครับได้สตาร์ทได้ยังอ่ะผมเปลี่ยนไม่เหมือนปั๊มดีเซลก็ดีครับเรียน104 up สบายรุ่นนี้เบรก ABS นะครับพี่น้องครับเบรก ABS เดี๋ยวสิสตาร์ทได้มึงครับ นี่ครับตอนสิสตาร์ทยังมันเศร้า ตอนรุ่นนี้ต้อง เป็นรถรุ่นเผาหัวครับพี่น้องครับนี่ครับ บิดประมาณ ให้หัวเผาดับปุ๊บ ครับดับอีกครับเปิดบ่เกิน2เทียครับเราก็สตาร์ทนอกถ้าสตาร์ทติดแล้วนอกนั้นก็ติดธรรมดาครับพี่น้องครับ เนี่ยครับสตาร์ทติดง่ายครับ น้ำบ่ดันครับเลี้ยนไกลได้ครับเชียงดีพอผมดูแลดีนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ คือว่าซื้อไปบ่ต้องเฮ็ดหยังครับพี่น้องครับซื้อไปบ่ต้องเฮ็ดหยังเอาไปเติมน้ำมันชีนะครับ นี่ครับเราก็ได้ข้อความครับพี่น้องครับ นี่ครับ90,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ90,000 บาท 90,000 บาทเนี่ยผมบริการส่งฟรีให้ เอาไป บ่เกิน200 กิโลนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ครับแต่ว่าต้องจ่ายเงินกันครับก่อนเดี๋ยวรถไปส่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ สภาพนี้เลยครับพี่น้องครับ ทางนครนี่นะท่านไปติดเองก็เกือบหมื่นแล้วครับพี่น้องครับอันนี้ เอาไปพร้อมใส่เลยครับยางดีครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องครับ แข็งดีรุ่นนี้ครับประหยัดน้ำมันพร้อม แล่นไกลได้สบายหายห่วงท่านใดไปขนวัวขนควายหรือไปใส่ ในครัวเรือนสำหรับคนทุนหน่อยได้รถดีๆไปใส่ครับพี่น้องครับ หรือท่านดีไปหาซื้อถือก็นี่ก็ได้ครับทะเบียนก็ขาด เล่มก็จะว่าอยู่ใสประมาณนี้ครับพี่น้องครับ บัดนี้ เอาไปได้ไปซ่อมอีก เนี่ยครับ ผมก็ยังผมซื้อรถเมื่อสองรถเต็นมาเนี่ย ผมซื้อมา100,000ผมก็ซ่อมหมดเกือบแสนครับพี่น้องครับกลัวสิมาแรงงานได้ นี่ครับแต่ว่าคันนี้บ่ได้ซ่อมครับ บ่ได้ซ่อมเอาไปใส่ได้เลยครับ Ford Ranger ปี 2004นะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 ครับพี่น้องครับขายได้ราคานี้ครับ90,000 บาทครับบริการส่งฟรีสไลด์ส่งให้200 กิโลเมตรครับขับส่งให้เลยครับพี่น้องครับหรือท่านมาขับเองก็ได้ครับพี่น้องครับ ท่านมาขับเอง ผมลดค่า มาขับเองให้ 87,000 ครับถ้ามาเอารับเองครับพี่น้องครับ 87,000 ในรถดีๆไปใส่ครับบ่ต้องเพนหยังครับ นี่ครับ มีหลายคนว่ารุ่นนี้เขาก็ขายถือๆยังถือก็มีครับพี่น้องครับแต่ถือจะท่านซื้อไปแล้วท่านต้องไป ทะเบียนขาด3 ปีก็มีไปเชียงใหม่อีกก็มีครับพี่น้องครับอันนี้รถสภาพพร้อมใส่งานครับ ไป เข้าเต้นนี่ก็ บ่รู้ดอกครับ130,000เขาขายครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้คือว่าผมขายเองรถผมใส่เองครับพี่น้องครับผมการันตีให้เลยเอาไปขนเขาปีเดียวก็ได้ขึ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับมีคอกมีหยังพร้อมบรรทุกนะครับฝากนะครับพี่น้องครับท่านใดอยากได้รถไปใส่งานครับ90,000 บาทครับ ส่งให้200 กิโลถ้ามารับมาขับเองที่บ้านผมนี่ เอาไป 87,000 ครับ พิกัดของรถก็จอดอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ